เอา
สวัสดีจ้าพี่น้อง
มื้อนี้พามาเปิดร้าน
เดี๋ยวเปิดประตูดีกันว่ะตั้งสีแกง
วันนี้พามาเปิดร้านนี่ก็แจ้งอยู่ วันนี้พามาเปิดร้านเลยนะคะ ทำกับข้าวเสร็จไปแล้ว2อย่าง
มีแกงเนื้อพะแนง
แกงเนื้อ
เอ้ยไม่ใช่พะแนงมัสมั่นเนื้อไอ้สับปะรดนะคะ
มา
ทุกคนลองไปทำกินดูนะอร่อยนะรสเปรี้ยวๆหวานๆหน่อยนึง
มาไม่ทันทำ
ไอ้นี่ไก่ผัดผักรวมเม็ดมะม่วง
น่าอร่อยผัดเส้นยัง
ผัดเส้นแล้ว
มีเหลืองผัดแล้วค่ะ
เห
เหลือผัดหมู
ลือผัดหมูกับทอดกุ้ง
ข้าวก็หุงแล้ว
หมูไม่รู้จะผัดอะไรแบบวันนี้
เอาเดี๋ยวพามาดูวิธีผัด เราจะผัดกระทะใหญ่ๆอย่างนี้เลย
ผัดไว้เป็นหม้อเลย
กระทะใหญ่ๆเป็นหม้อไว้นี่ก็คือหมู
เรามาแล้วก็ทำอย่างนี้แหละพี่น้องอุ้ยลูกกระเทียม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> อย่ามาลุกคุกขวมสิ
โอ้ย
นี่เลยเราผัดไว้เป็นหม้อใหญ่กระทะใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ ดูวิธีนะคะ โอ้หนัก มา นี่เลย
น้ำตาลลงไปค่ะหน่อยนึง ก็
เครื่องปรุงเรา
เหลือ น้ำมันหอย ลงไป เทียมเจียวนะคะเทียมเจียว
ใส่กระเทียมเจียว เกลือแบบ
ชูร
อันนี้
สดีนิดนึง
รสดี
รสดีสูตรทำเองนะคะ
นี่แหละค่ะ
ผัดหน่อไม้ก็วันนี้
ทำ
ผัดหน่อไม้แหละตอนนี้
หน่อไม้ก็มีแบบ <coughs> เป็นกระป๋อง
กระป๋อง
เครื่องเปิด เครื่องมาเทใส่นี้ นี่เลย นี่ หมู หน่อไม้ลงไปค่ะ ใส่อะไรเนี่ย
พริกไทย
ใส่พริกไทยดำ ใส่พริกไทยดำ
ใส่ยาดำนิดนึง
ซอสดำ ให้สีสันสวยงาม
ซีอิ๊วดำเอ้ยซีอิ๊วดำนั่นแหละ
ซีอิ๊วดำให้สีสันมันน่ากินให้สีสันมันสวยงามขึ้น
บ้านนี้กินเผ็ดไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่หรอก
ก็เป็นไง ฝรั่งเขากินเผ็ดไม่ได้
แต่ว่า
ก็เป็นบางคนแต่ส่วนน้อย
บางคน ส่วนน้อย
เราก็ทำใครชอบ
ซอส
เราก็มีซอสให้อยู่แล้วพริกน้ำปลาอะไรให้อยู่แล้วถ้าใครกินเผ็ดก็กินพริกน้ำปลาเอา จะทำปอเปี๊ยะด้วยใช่ไหมวันนี้
ทำปอเปี๊ยะวันนี้
เดี๋ยวจะพาชมวิธีทำปอเปี๊ยะ เดี๋ยวพาทำวิธีปอเปี๊ยะวันนี้
กล้องมึงตั้งไม่ได้หรอ
ได้ เดี๋ยวค่อยตั้ง
มึงคือว่าตั้งมึงก็ไปสู่แค่หนึ่งสิ
เดี๋ยว ไอ้อีกเนี่ย
พอแล้วก็ใส่หม้อดิทีนี้
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็สุกแล้วก็เอาใส่หม้อกินได้เลยค่ะ
ใส่หม้อ
ไอ
มึงปิดดังแค่ไหน
ควรอาหาร จาง
มันเจ้าควนเหรอนะมึง
เดี๋ยวจะมาฉีกแผ่นปอเปี๊ยะกันค่ะเดี๋ยวห่อปอเปี๊ยะกันขออนุญาตปิดหน้านะคะเพราะว่ากลิ่นอาหารเข้าแล้วมันทำให้น้ำมูกไหลจาม ก็เลยต้อง ใส่หน้ากาก หน่อยนึง
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยค่ะแล้วเราทำ
เหรอ
เราฉีกแผ่นรอ
โอเค
เนี่ยเราฉีกแผ่น
Jo,
กันไกรก็ไม่มี
precis. Det är jättekall. Blåser också, va? Det blåser också.
นี่เลยค่ะ
Ja. Ja, snart sommar.
เราต้องใส่ถุงนะไม่งั้นมันเราต้องหาถุงมาใส่ไม่งั้น
Kanske blir ingen. Jo, precis. Ja.
ถ้าแผ่นแห้งแล้วมันก็ ห่อไม่ได้เราต้องหาที่เราฉีกแล้วเราต้องหาแผ่นใส่ไว้
Lite vaja.
นี่ เอา วางด้วย วางไว้ ถ้าเรานั่งฉีกไปห่อไปมันช้า ถ้ามีคนฉีกไว้ให้อย่างเงี้ย เวลาห่อก็เร็วขึ้นค่ะ อันนี้ก็ฉีกแผ่น ให้ พร้อมมาห่อ เราต้อง นี่แหละค่ะ ที่ฉีก ใส่หน้ากากไว้เพราะว่ากลิ่นอาหารมันอยู่ในนี้แล้วมันทำให้จามน้ำมูกไหลค่ะ ก็เลยใส่หน้ากากหน่อย
อ๋อ
ไม่ใช่โควิดนะคะ
หยุดแล้ว
แค่น้ำมูกมันไหลก็เลยใส่ไว้
Ingen påse?
Vi får tänka på miljön.
Ja, jättebra. Ja.
Jag handlar alltid med mina egna kassar.
Ja.
Alltid med mig såna här köpkassar.
Ja. I Thailand också.
Du vet det?
Ja, det är samma lite.
Nej, tack.
Mm, tack så mycket.
ใส่ถุง ไม่ใส่ถุงให้
โอ้ยผัดไก่ของมือนี่ มึงว่าแกงไก่เอาโลด
เอา
น้ำไหล
มึงบ่ใส่ไอ้นี่
กูบ่ใส่แป้งอะนะ
เออมันก็ออกน้ำแล้วเนาะ
เพราะว่าบักพริกแช่แข็งมันบ่
เออ เอาออกมาใส่น้ำใช่เหรออุ่นใส่น้ำ
เอาออกมาใส่น้ำ
เอ้ยเอาออกมาใส่แป้ง
มึงบอกกู
<laughs>
มึงบอกกู
ปั่นน้ำแครอทออกค่ะ
เนี่ยมันเฮาอันนี้หั่นเป็นอันชิ้นจังซี่แล้วมันบ่เข้าเครื่องแล้วบัดนี้เฮาก็ต้องมาบีบน้ำออกก่อนสิเฮ็ดปอเปี๊ยะมันบ่จ้ะ
ทำไส้ปอเปี๊ยะ
อ่า
เราต้องมาเอาน้ำมันออกน้ำนี่เราไม่ได้ทิ้งนะเก็บไว้ดื่มค่ะ เนี่ย
เนี่ยเป็นน้ำปอเปี๊ยะ
น้ำเป็นน้ำไอ้แครอท
เอ้ยน้ำแครอทสนอกมึงก็ว่า
เออ <laughs> มึงอะไรว่าน้ำปอเปี๊ยะพะนะ
โอ้
มันมีติน้ำปอเปี๊ยะ
พะนะ เงือดไหล
เดี๋ยวเราเก็บไว้เป็นน้ำแครอทล้วนๆเลย
ถ้าเราไม่เอาน้ำออกอย่างนี้แล้วเวลาเราคั้นใส่เนื้อใส่เครื่องมันจะ
เหลว
เหลวมันจะเละอะนะมันจะไอเป็นน้ำอะ
เพราะว่าเราทำที
มันสิจื้นมันสิจื้น
<laughs> เราทำทีเยอะเราใส่ช่องแข็งไว้ค่ะปอเปี๊ยะเวลานั้นเราก็ออกมาทอดขาย
อ่า
เราต้องเอาน้ำผักออก
เพราะเรากูเก็บแขนกู
มีที่ใส่กองไว้ไหมเนี่ย
หืม
ใส่ไว้ไหมเนี่ยน้ำแครอทเนี่ยเอาไว้ดื่ม
ก็นี่ไงมึงก็ใส่มึงก็ดื่มไปเลยดิ
เอาใครจะมานั่งดื่มที่เป็นกะละมังทีเดียวหมดเอาเก็บไว้ดื่มไหมใส่ <laughs> วันหลังด้วยเออ
มันสิเมิดอายุ
มันจะไปเมิดเองนะน้ำผลไม้อ่ะ เฮ้ยกูกินมดนี่กูกระท้องแตกตายเพราะนั่นหรอ เนี่ยลูก <coughs> เครื่องบีบน้ำ
เครื่องบีบนี่ เครื่องบีบน้ำมันแค่ร้อนอยู่ ตะกี้ใส่มือบีบปวดมือปวดข้อมือพี่น้อง
หมุนออก
บัดนี้มาใส่หมุนนั่งสีไข่อยู่ มันได้แค่ละลายนะ
อืม
มันออกดีนะ เนี่ยมันก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
ไหน
ต้องเฮ็ดออกมา
อ๋อ
เออประมาณแบบนี้แหละมันจะแบบบ่เละนะแม่
นี่ค่ะ บีบน้ำออกแล้ว บีบน้ำออกแล้ว
เออ
น้ำ
เราก็
ใส่ถาดไว้
เทใส่ถาดไว้เอ้าของกู เพราะว่า นี่ก่อน
ขวดลิตรขวดอะไรไม่มีไว้ตวง น้ำ ถังน้ำดื่มอ่ะ
มา เนี่ยมันก็ได้เยอะอยู่นะ
เนี่ยอ๋อมันน้ำมันก็ออกแล้วมันก็จะแห้งๆอย่างนี้
เออน้ำออกแล้ว
สีสวยเนาะ
เออ แล้วเราก็ไป
เหมือนฝอยทองเลย
มิกใส่กระเนื้อใส่กระหล่ำใส่เส้น
ใส่เครื่องปรุง
เออใส่เครื่องปรุง
อ๋อทำไส้มันนั่นแหละค่ะ มันก็ แล้วมันก็จะมีพวก ใช้เนื้อหมูหรือเนื้อไก่
ใส่
ใส่
เนื้อไก่ <laughs> ไม่ใช่วันนี้เนื้อหมู
<laughs> เนื้อหมูไส้เนื้อหมู
เออ <laughs> ปิดก่อนกูไปรับแขกก่อนเฮ้ย
นี่คือกระหล่ำนะคะทุกคน ผสมให้เข้ากัน
ก็ลุยเลยนะคะลุย มันต้องใช้เวลาคั้นหน่อยนะคะให้เข้าเครื่อง
เดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนห่อนะคะอันนี้ก็คั้นให้ต้องใช้เวลาคั้นให้มันเข้ากันดีๆก่อน
เออเข้ากันแล้วคือแบบว่าต้องให้มันเหนียวเข้ากันเลย ผักก็อ่อนเหมือนเราทำไอ้ ขั้นส้มนั่นไหม ทำแหนมเออทำแหนมเขาเรียกทำแหนม
โอเคแล้วเรามาดูตอนห่ออีกทีค่ะ มาห่อกันแล้วนะคะทุกคน
เนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้แหละจากคั้นแล้วนั่น
เนี่ยไส้คือที่เราทำเสร็จเมื่อกี้เนี่ยเราก็มาห่อกันแบบนี้
ห่อ
เนี่ย
ประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวนะให้ไปดูฝั่งทางนั้น เนี่ยเราก็เอาใส่กล่องไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะเนี่ยเรียงใส่กล่องอย่างนี้
แล้วก็เข้าตู้ฟิตเลย
แล้วก็เอายกทั้งกล่องเข้าแช่แข็งเลยค่ะตู้ฟรีซไว้แช่แข็งไว้เวลาเราจะทอดเราก็เอาออกมาทอด เราไม่ได้ทำแล้วทอดเลยเพราะถ้าทำทอดเลยอ่ะเราผัดเส้นไอ้ไส้ได้นะคะแต่แบบนี้เราผัดไม่ได้เพราะต้องยังไงก็ต้องแช่แข็งอยู่แล้ว
เออ
เนี่ย
ประมาณนี้เลยจ้ะ
นี่เลย อร่อยนะคะทำทอดออกมาแล้วอร่อยคนบ้านนี้เขานิยมกินกันมากเนาะ
นิ่ม อืม
มัน
มันนุ่มมันนุ่ม กรอบกรอบนอกนุ่มใน
ใช่มันก็จะนัว กินจิ้มน้ำจิ้มหวาน น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานซอสเปรี้ยวหวาน
ซอสถั่วก็มี
ซอสถั่วด้วย ซอสถั่วซอสเปรี้ยวหวาน
นั่นไงซอสถั่วก็กวนไว้เป็นหม้ออย่างนั้นเห็นไหมข้างหลัง
เดี๋ยวให้ดูซอสถั่ว
กินกับพวกอาหาร
เนี่ย กวนไว้เป็นหม้อแบบนี้แล้วเราก็กรอกใส่ถ้วยเล็กๆถ้วยพลาสติกเล็กๆแล้วก็เวลาเราเนี่ย เวลาเราขายอ่ะเขาก็บอกเอาซอสถั่วบางคนก็เอาซอส
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
ซอสพริกน้ำปลา
แล้วก็มีพริกน้ำปลาแล้วแต่คนชอบ แล้วก็เรียงต้องเรียงกันแบบนี้นะคะไม่งั้นมันจะติดกันเนาะใช่ไหมเรียงกันเป็นชั้น
อืม อืม
พอได้เต็มชั้นแรกแล้วก็เอาผ้าเอากระดาษรองอีกทีนึง
เอาผ้า เอากระดาษรองอีกทีหนึ่ง
รองเป็นชั้นชั้นชั้นขึ้นมาแบบเนี้ย
อืม
ให้ดูห่ออันนี้
เนี่ยมันไม่ค่อยได้หยุดทำหรอกเพราะว่าร้านอาหารถ้าว่างจาก แขกคนแล้วก็
เราก็มาเตรียมของทำของ
ต้องมาทำก็มาทำเตรียมไว้นี่
อันไหนหมดเราก็มาเตรียมไว้
อืม เนี่ย กะเอานะคะอันใหญ่อันเล็ก ก็จะมีปนกันไปใครดวงดีก็ได้อันใหญ่ไป
<laughs> เอากิน
<laughs> กิน
<laughs> อันนี้คือใช้ดวงใช่ไหมกิน
ใช้ดวงวัดค่ะ
แล้วแต่ดวงใครดวงมันดวงดีก็ได้อันใหญ่ดวงไม่ดีก็ได้อันเล็กหน่อยเอ้า
เออ
กินอาหารร้านนี้ต้องใช้ดวงเหรอ
เออวัดดวง
วัดดวงกันใช่ <laughs> โอเคเนาะเราพาดูแค่นี้แล้วนะคะทุกคนถ้าจะรอให้เสร็จเลยเนี่ยทั้งวันเนี่ยน่าจะครึ่งค่อนวัน
เออ จ้า เออก็ใช้เวลานานค่ะ
อันคลิปนี้เราขอลาแค่นี้ก่อนนะคะเราเจอกันคลิปหน้าฝากกดติดตามกด
ค่ะ ซับ
แชร์กด
สไคร
ไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนได้ทำคลิปต่อไปค่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาทำอะไรสนุกๆเดี๋ยวมาติดตามกันดูนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ